Hear me out, come back.
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ 2 วิธีนะคะ ก็คือการตั้งค่าหน้ากระดาษแบบเซนติเมตรแล้วก็แบบนิ้วนั่นเองนะคะทำยังไงมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะมาแตะตรงที่คำว่าเค้าโครงตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะแตะคำว่าระยะขอบนะคะ ก็จะขึ้นมาดังหน้าจอตรงนี้นะคะปกติตรงนี้นะคะเขาก็จะกำหนดมาให้เราแล้วนะคะ แต่ในกรณีที่เราต้องการกำหนดเองนะคะ ให้แตะตรงคำว่าระยะขอบแบบกำหนดเองนะคะทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าจะมีคำว่าบนซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่างนะคะ สมมติว่าในกรณีนี้เนี่ยเขากำหนดให้บนเป็น 3.81 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะมาแตะตรงที่คำว่าบนนะคะ เดิมอ่ะจะเป็น 2.54 ใช่ไหมคะ แต่เราอ่ะต้องการที่จะเปลี่ยนให้เป็น 3.81 เราก็จะทำการแตะไป 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ทำการลบนะคะ หลังจากนั้นเราจะพิมพ์เข้าไปว่า 3.81 นะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นจะมาแตะลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็จะปรับให้เราเองอัตโนมัตินะคะ ต่อมาซ้ายใช่ไหมคะ เดิมเขากำหนดมาให้เราเป็น 2.54 แต่เราต้องการเปลี่ยนเป็น 3.81 เราจะมาแตะตรงที่คำว่าซ้ายนะคะ แตะตรงตัวเลขนะคะทุกคน แตะไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็แตะไป 1 ครั้งนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้มา เรากดเครื่องหมายกากบาทค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า 3.81 หรือเป็นขนาดที่ทุกคนอยากจะใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ก็คือจะแก้ไขอัตโนมัติเลย ต่อมานะคะ เขากำหนดว่าขวา 2.54 นะคะ ซึ่งในตัวอย่างเขาก็จะกำหนดมาให้แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเข้าไปแก้ไข ซึ่งด้านล่างก็เช่นกันนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ขนาดขอบกระดาษมานะคะ แตะไป1ครั้งเพื่อทดสอบดูอีกครั้งนะคะ เขาก็จะอธิบายมาว่าการตั้งค่าแบบกำหนดเองล่าสุดของเราเนี่ยจะเป็นบน 3.81 นะคะ ล่าง 2.54 ซ้าย 3.81 อันนี้ของ iPad อะค่ะ เขาจะตั้งค่าไว้เป็นเซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะในกรณีที่เขากำหนดมานะคะว่าให้เราตั้งค่าเป็นนิ้วนะคะ แต่ iPad อะเขาตั้งค่ามาหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนนะคะอย่างเช่นกรณีนี้นะคะ เขากำหนดไว้ว่าบน 1.5 นิ้วใช่ไหมคะ ซ้าย 1.5 นิ้ว ล่างและขวา 1 นิ้วนะคะ การแก้ไขปัญหานะคะ ให้แนะนำว่า ทุกคนเข้าไปที่ Safari นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า 1.5 นิ้วนะคะ เท่ากับกี่เซนติเมตรนะคะ Google ก็จะขึ้นมาให้เราเลยว่า 1.5 นิ้วนะคะ เท่ากับ 3.81 เซนติเมตร เราก็จะเอาค่าตรงนี้ค่ะ ไปแปลงเข้าไปที่เค้าโครงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นระยะขอบนะคะ แล้วก็กำหนดระยะขอบเองนะคะ บนนะคะ 1.5 นิ้วก็คือ 3.81 นั่นเอง ก็แปลว่าค่านี้เราตั้งค่าไว้ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าล่าง 1 นิ้วนะคะ 1 นิ้วเราไม่รู้ว่าเท่ากับกี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าไปที่ Safari ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า 1 นิ้วนะคะ เท่ากับกี่เซนติเมตรนะคะ โอเค ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะว่า 1 นิ้วเท่ากับ 2.54 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะเอา 2.54 ตรงนี้นะมาใส่ตรงระยะขอบของเราแบบกำหนดเองนะคะ ก็จะเป็น 2.54 อันนี้เขาก็กำหนดไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นดังประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ